เหี้ยอะไรวะนะ M24 ตรงไหนวะโอ้ตรงนั้น โอเคเอ้ยเหี้ยนัดเดียว ขออีกหน่อย เอ้ยเหี้ยเอามาดีมาดีเฮ้ยแป๊บนึง ยิงฟรีเอสปอร์ตโอเคครับผมหนึ่งตัวนะเฮ้ยมาดิ
ตรงนี้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่นเกม PUBG Mobile ด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็บเต็กเช่นเคยวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในโหมด sniper มีหนึ่งคนหนึ่งตัวสองตัวโอเค มันลงคนละตึกครับผมเดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้ก่อนกันละกัน เป็นโหมด snipe ทั้งหมดนะครับผมที่ผมเล่น โอเคมีมินิ เพื่อผมตึกนี้ครับผมมีคน น่าจะชั้นสองมั้ง ใช่ครับผม ผมล็อกเลยนะ เดี๋ยวรอมันโผล่ โอเคผมน็อกไปหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องรอเพื่อนมัน โอเคผมซ้ำเลยก็แล้วกัน เพื่อนมันมาแล้วผม เฮ้ยเพื่อนมันอยู่ด้านบนครับผม โอ้ยเห็นละ โอเคหมดไปนะผมเฮ้ยมันมาสองตัวว่ะ เหี้ย มาน้อยจังวะ นึกว่าจะมาสักสี่ตัวครับ สี่ตัวกูจะเอาลงเหรอวะ โอเคผมขอเล่น SLR ก็กันเฮ้ยมีตัวมา แป๊บหนึ่ง จะขึ้นมาหาเราปะวะ บอทหรือคนวะเนี่ย เฮ้ย โอเคว่าไม่ใช่บอทไรเฮียยิงแบบนี้ โอเคน็อกไปนะผมคนไทยซะด้วย มากับใครวะเนี่ย อ่ะทิ้งของอ่ะทิ้งของ อย่ายอมรับคำสารภาพบอสนี่ ไปตายซะไอ้เหี้ย ไปโดดใหม่นะ เอ้ยเดี๋ยวใครยิงมาวะเนี่ย ตรงไหนวะ เฮ้ย ตรงไหนวะครับ เฮ้ยกูไม่เห็นเลยเนี่ย อ่ะผมยืนโล่งๆเลยไปวัดแม่งวัดสุดเลย มาโอ้เห็นแล้วครับผม โอเคเอ้าเฮ้ย เหี้ยตายโคตรง่าย อะไรวะเนี่ย ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยแค่ยิงหัวไปหนึ่งนัดแล้วยิงตัวเฮ้ย SLR มันแรงครับผมไม่คิดว่าน่าจะเป็นหมวกหนึ่งนะผมคิดว่า แม่งยิงโคตรง่าย เฮ้ยเหี้ยอะไรวะนะ M24 ตรงไหนวะโอ้ตรงนั้น โอเคเอ้ยเหี้ยนัดเดียว เดี๋ยวแป๊บนึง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 เหี้ยเยอะเยอะเยอะ ขออีกหน่อย เอ้ยเหี้ยเอามาดีมาดี โอเคเราอย่าประมาทเลินเล่อครับผม เฮียกูขอปั๊มยาก่อนกันแล้วกันเฮ้ยแป๊บนึง ยิงฟรีเอสปอร์ตโอเคแต่มันขอซ้ำก่อนแล้วกันนะครับตัวไกลแม่งซ้ำไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ย แป๊บนึงตัวไหนวะ โอเคเหลืออยู่ตรงนี้ครับผมหนึ่งตัวนะเฮ้ยมาดิมาดิโอ้โหหมดตี้ไปดิไอ้เหี้ยยิงโคตรง่าย ไอ้เหี้ยเฮ้ย SLR แม่งโคตรแรงครับผมถ้ายิงเข้าหัวแบบเน้นๆนะ แม่งเข้าหัวประมาณ1นัดหรือ2นัดเนี่ยก็แม่งก็เรียบร้อยแล้วผมเฮ้ยแม่งแรงจัดเลยว่ะ แรงเหี้ยแรงเกิน แรงแม่งแบบโคตรแรงเลย ผมแนะนำเลยนะแม่ง SLR แม่งโคตรแรง ใช้แบบสำหรับการเคาะอะไรต่างๆถ้า SLR ครับผมแรงดีดมันจะเยอะนะแต่ว่าถ้าเป็นมินินี่แรงดีดจะน้อยแต่ว่า damage น่าจะเบากว่า SLR เอ้ยปืนแม่งปืนโหด เช็ดแป๊บนึงครับผม เนี่ย เหี้ยมันยิง auto ได้เว้ยท่านผู้ชม ระยะประชิดนี่โอ้โหสบายเลยกูมีปืนแล้วไอ้เหี้ย โอ้ถ้ามันประชิดเราถ้ามันใช้ปืนตัวนี้ผมว่าน่าจะไม่รอดนะ ปืนนี้ก็เคาะได้ครับผม เชี่ยแม่งวงโคตรไกลเลยว่ะท่านผู้ชมแม่งวงก็บีบมาแล้วกูจะทันปะเนี่ย โอ้โห แม่งก็มีแต่ bandage ยาก็ไม่มี เว้ยแล้วกูท้อเลยเหี้ย เอาเหี้ยตายโซนกันหมดแล้วมั้งกูคิดว่าเนี่ย เอา ไอ้เหี้ย เหลือ1-1เฉย สบายแล้วผมงานนี้ ไม่มึงก็กลัวไอ้เหี้ย ได้แน่ วงมาแล้วท่านผู้ชมไอ้เหี้ย ถ้าวงประกบเนี่ยเลือดกูโอ้โหตอนนี้แม่งก็รถแม่งโคตรรัวเลยโอ้โหเหี้ย ใครจะรอดวะเนี่ย สุดท้ายแม่งอยู่ไหนวะ เฮ้ยผมเห็นแล้วครับ เชี่ยไม่โดนไม่โดน โอ้ยเหี้ยคอโคตรยากเหี้ยมันโคตรดีดแล้วนะโยม โอเคเราขึ้นไปเนินสูงนะ เอ้ยโอ้โหเหี้ยเกือบตายเอ้ยนิดนึงครับผมโอเคสวยก็มาดิครับโอ้โหเหี้ยยิงโคตรง่าย โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ตามรับชมครับผมบ๊ายบาย